รักครั้งใหม่ต้องดีกว่าเดิม 5 คนดังในวงการบันเทิงไทย เลิกรากับรักเก่าไป ก็พร้อมจะมีรักใหม่ที่สดใสและดีขึ้นกว่าเดิม จะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 5 เคลลี่ธนภัทรสถานะหัวใจเป็นสีชมพูหวานแหววกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างเคลลี่ธนภัทรที่เรียกได้ว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งก็หวานแหววอย่างสุดๆหลังเจ้าตัวได้ออกมาเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการนามว่าพลอยไพลินซึ่งทั้งสองก็มีอายุห่างกันถึง10 ปีโดยหนุ่มเคลลี่ยังได้บอกด้วยว่าทุกครั้งที่มีความรักจะจริงจังทุกครั้งอยากให้มันไปได้ด้วยดีค่อยๆศึกษากันไปจนล่าสุดก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งกับรูปเซอร์ไพรส์วันเกิดที่หนุ่มเคลลี่ได้มีการซื้อแหวนเพชรเม็ดงามให้ทำเอาหลายคนสงสัยกันหนักมากว่านี่ใช่การขอแต่งงานหรือไม่แต่ทางด้านหนุ่มเคลลี่ก็ได้ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วว่าเป็นแค่ของขวัญแต่ถ้าถามว่าจริงจังหรือไม่ก็จริงจังมากส่วนเรื่องงานแต่งนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเรียกได้ว่าหนุ่มเคลลี่นั้นคลั่งรักหนักมากเลยจริงๆอันดับที่ 4 เจนี่อลภาสทำเอาเป็นกระแสฮือฮาหนักมากสำหรับความรักครั้งล่าสุดของสาวเจนี่ที่แม้ก่อนหน้านี้จะเคยมีข่าวว่าเธอเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแต่หลังจากนั้นก็มีข่าวซุบซิบว่าเธอกำลังจะมีงานวิวาห์ใหม่ขึ้นอีกครั้งทำเอาเป็นกระแสดราม่าไม่แพ้กับครั้งไหนๆว่าเธอแต่งงานเร็วเกินไปหรือไม่ทั้งที่เพิ่งคบได้กันเพียงไม่นานแต่แฟนคลับก็มองว่ากลัวเธอนั้นจะผิดหวังกับรักครั้งใหม่แต่เรียกได้ว่ารักครั้งนี้เธอมองไม่ผิดไปเลยจริงๆพอเธอได้คบหาดูใจกับหนุ่มมิกกี้โน้ตหลังคบหากันได้7 เดือนก็แต่งงานกันแบบเรียบง่ายแม้แฟนคลับจะอดห่วงไม่ได้เพราะกลัวเธอผิดหวังกับความรักอีกแต่รักครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าคือรักแท้ของเธอจริงๆเพราะหลังจากแต่งงานกันไปปัจจุบันก็มีลูกสาวสุดน่ารักมาด้วยกันแล้ว1คนเป็นโซ่ทองของใจด้วยไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ที่เข้ากันคุยกันได้ทุกเรื่องจึงทำให้ความรักครั้งนี้ไปได้ด้วยดีงานนี้แฟนคลับต่างดีใจกันหนักมากและเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 3 เจนนี่รัชนกดราม่าถาโถมไม่แพ้กันสำหรับความรักครั้งใหม่ของนักร้องสาวจากแดนใต้อย่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่แม้เธอนั้นจะเคยมีโมเมนต์ถูกเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งแต่หลังจากนั้นความสัมพันธ์นั้นก็ได้จบลงไปและได้เปิดใจกับรักครั้งใหม่เป็นนายตำรวจยิวฉัตรมงคลที่มาเล่นเป็นพระเอก MV ให้กับสาวเจนนี่นั่นเองและเธอก็ได้ออกมาเปิดใจว่าคบหาดูใจกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังคบหากันได้เพียงไม่กี่เดือนสาวเจนนี่ก็ได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกให้กับหนุ่มยิวทำเอาเป็นกระแสดราม่าถาโถมมาแรงเป็นอย่างมากว่าเร็วเกินไปและแฟนคลับต่างก็จะกลัวว่าจะเลิกกันหรือไม่แต่รักครั้งนี้ของเธอนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นรักที่ดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแม้จะคบกันเร็วแต่ปัจจุบันทั้งสองก็มีโมเมนต์หวานๆรักกันดีเป็นอย่างมากและได้ให้กำเนิดลูกสาวสุดน่ารักมาเป็นโซ่ทองของใจเป็นความรักที่แฟนคลับต่างบอกเลยว่าน่าอิจฉามากเลยจริงๆ อันดับที่ 2 พลอยเชอร์มาน เป็นความรักที่น่ารักมุ้งมิ้งกันมากเลยทีเดียวสำหรับพลอยเชอร์มานที่แม้จะมีเรื่องราวผิดหวังกับความรักมาแต่กับรักล่าสุดก็ทำเอาหลายคนเชียร์กันเยอะมากเพราะเธอได้เปิดใจคบหากับแฟนสาวรุ่นน้องอย่างสาวคอดีนที่แม้เจ้าตัวจะไม่ได้ออกมาลงรูปแสดงโมเมนต์สุดหวานให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่แต่แฟนๆต่างก็รู้เลยว่าสาวพลอยนั้นจริงจังหนักมากและรักครั้งนี้มันก็ดีมากเลยจริงๆแม้จะไม่ค่อยโปรโมทความรักครั้งนี้เพราะไม่อยากเป็นจุดสนใจไม่อยากประกาศให้ใครได้รู้รู้แค่ว่าอยู่ด้วยกันก็มีความสุขพอแล้วและเป็นความรักที่แม่ให้ผ่านเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากเลยทีเดียว อันดับที่ 1 โบเมลดา ปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวที่เคยมีความรักกับพระเอกมาได้ไม่นาน สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไป ก็มีกระแสดราม่าเข้ามาบ้างเล็กน้อย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปไม่นาน รักครั้งใหม่ของเธอก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พระเอกหนุ่มอย่างอเล็กธีรเดชนั่นเอง ที่เรียกได้ว่าหลังจากกลายเป็นคู่จริงกันมาสักพัก ก็ได้เลื่อนสถานะกลายเป็นคู่จริง ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันด้วยยกใหญ่ ด้วยเคมีที่เข้ากันได้ดีของทั้งคู่ งานนี้แฟนๆต่างบอกเลยว่าเราจับตาดูโมเมนต์สุดน่ารักของทั้งสองกันมากมายเลยล่ะจ้า